มาเรียนรู้ หน่วย ขนาด รูปร่าง และรูปทรงกันค่ะเด็กๆ
วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อ เส้นของงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่า ช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูทัศน์และ
คุณครูมิ้ว
ในช่องครูทัช channel อีกแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ เราจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องอะไรคะคุณครูมิว
สัปดาห์นี้เราจะพาเด็กมาเรียนรู้ในหน่วยขนาดรูปร่างและรูปทรงค่ะ
ขนาดรูปร่างรูปทรง เมื่อต้นเพลงต้นคลิปเมื่อกี้ เราพาเด็กๆเคลื่อนไหวร่างกาย เพลงเนื้อหาเป็นยังไงคะครู
เนื้อหาก็จะมีรูปร่างรูปทรงต่างๆ จะมีทั้งสี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยมค่ะ
เด็กๆรู้จักกันไหมนะ อะไรคือสี่เหลี่ยม แบบไหนคือวงกลม หรือว่าแบบไหนคือสามเหลี่ยมคุณครูทัศน์คิดว่าเด็กๆน่าจะรู้แล้วแหละ แต่ว่าในสัปดาห์นี้เราก็มีเรื่องราวให้เด็กๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับขนาดรูปร่างและรูปทรงเพิ่มมาอีกนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วท้ายคลิปนั้นเรามี
มีคำ
คำศัพท์ภาษาอังกฤษให้เด็กๆได้ฝึกสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมใบงานที่ได้รับมอบหมายไปด้วยนะคะ คุณครูทั้งสองท่านรอชมผลงานเด็กๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
รูปสามเหลี่ยมมีลักษณะเป็นเส้นตรง มีมุมสามมุม หรือสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เอ แล้ววงกลม สี่เหลี่ยม และสามเหลี่ยม ต่างกันยังไงนะ เราลองมาช่วยกันดูนะคะ วงกลมมีลักษณะเป็นเส้นโค้ง สี่เหลี่ยมมีลักษณะเป็นเส้นตรง สามเหลี่ยมก็มีลักษณะเป็นเส้นตรงค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าสี่เหลี่ยมกับสามเหลี่ยมมีลักษณะเป็นเส้นตรงเหมือนกันเลย ส่วนวงกลมมีลักษณะเป็นเส้นโค้ง ต่อมาค่ะ วงกลมไม่มีมุมค่ะ ส่วนสี่เหลี่ยมมีสี่มุม สามเหลี่ยมมีสามมุม สี่เหลี่ยมก็มีสี่เหลี่ยมค่ะ ส่วนสามเหลี่ยมก็มีสามเหลี่ยมค่ะ ครูเฟิร์นจะยกตัวอย่างวัสดุทรงสามเหลี่ยมรอบๆตัวให้ดูนะคะ อย่างเช่น พิซซ่าค่ะ แซนด์วิช เค้ก และเนยค่ะ แตงโม กล้วยไอศกรีม นาฬิกา และหลังคาบ้านค่ะ วันนี้นะคะ เด็กๆลองสังเกตหลังคาบ้านของตัวเองดูสิคะ ว่ามีลักษณะเป็นทรงสามเหลี่ยมหรือเปล่า
มาเรียนรู้คำศัพท์สำหรับหนูหนู
Shape.
รูปร่าง
รูปทรง
Circle.
วงกลม
Circle.
วงกลม
Square.
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
Square.
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
Rectangle.
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
Rectangle.
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
Triangle.
สามเหลี่ยม
Triangle.
สามเหลี่ยม
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ